สวัสดีครับเกษตรกรฟาร์มรักบ้านเกิดครับมื้อนี้กับวันที่30ครับ เดือน4ครับ2566นะครับฤดู นี่ก็สิเป็นรอบที่2นะครับของการเพาะปลูกเนาะครับเพราะว่านี่ก็สิไปเกี่ยวออก ช่วงเดือนสิงหาพอดีเนาะเพราะว่าโซนนี้ครับตำบลขามเวียนนี่ของเรานี่มันน้ำท่วม2ปีแล้วเราก็ ขาดคะเนหยังบ่ได้นะครับเราก็เอาข้าว นะครับพืชระยะสั้นมาใส่แหละเกี่ยวหนีน้ำเนาะ หาเฮ็ดนาปีอีกเขานาปีมาลงหามัน ท่วมอีกอะสิเป็นปีที่3แล้วครับ เราก็คำนวณวันเดือนปีเนาะอันนี้ก็มาสูบน้ำใส่ครับรถไถเขาเจ้ามาลงให้ แล้วเนาะคือรถไถใหญ่ครับก็มี2คันคันหนึ่งไปเปงน้ำอยู่ อันรถไถน้อยมีน้ำเขาเจ้าบ่ลงนะครับ อันนี้ได้รถ ไถใหญ่เขาเจ้าก็มาลงอันนี้ก็สูบน้ำเทียนได้ครับเต็มหมดแล้วครับงานทั้งทึงของงานเหลืองานเดียวส่วนพูนครับตาโกโก้ครับมื้อนี้ก็น้ำฝนครับ เนาะ เขาเจ้าก็มาไถครับ ก็มาเบิ่งครับสิเป็นจั่งใด รอดบ่รอดเข้าบ่เข้าเนาะ รถไถครับ รถไถใหญ่มันก็ สำบายเนาะผู้ขับเนาะบ่ได้เหยียบแรงนะครับเร่งเบาๆ เข้าไป มันก็หม้องใดกิ้วก็ให้เขาเจ้าอัดให้นำเนาะครับนี่ เขาเจ้ามา2คันคันหนึ่งอั่นไป เป่งน้ำอยู่พู้นน่ะแล่นขึ้นไปมานำกันแล้วล่ะเมื่อเช้านี้ เสียงอาจสิดังแหน่นะครับเนาะเสียงรถไถ เสียงอาจสิดังแหน่จักหน่อยครับ เขาเจ้าก็ ดันมาปรับใส่ให้เนาะ กันมาอยู่น้ำ ขออนุญาต ได้ยินบ่น้อนี่ เสียงดังครับอาจสิบ่ได้ยินเนาะ โอ้ก็ดันดีอยู่ครับพอได้อยู่ อยู่แค่น้องไหนมันกิ้ว ในงานนี่เต็มแล้วครับน้ำ เต็มแล้วครับ กำลังเป่งไหลลงมาอยู่ เป่งฝนทั้งนั้นโอ้เป่งครับไหลลงมางานนี่ก็สิไหลลงไปนั่น เจ้าดันไหนเนาะ มันกิ้วนี่ เป็นรถไถส้มนะครับ บ่แม่นครับรถไถเขียวอันยี่ห้อหยังนอผมก็ทันได้เห็นอยู่ ก็ เหยียบสบายๆเด้ครับแทบบ่ได้เร่งเลยครับ เครื่องเดินเบาๆเขาเจ้าก็นิ่มๆบ่ค่อยฟรีซ้ำ บ่ค่อยมื่นเนาะ รถแรงหลายก็กำลังเหลือๆนะครับในการใช้งานจั่งซี้ล่ะ นาน้ำนาตมก็บ่ได้ย้านนะครับเห็นบ่ที่เขาเจ้าก็แทบบ่ได้เร่งเด้ ก็เหยียบเดินเบาๆครับ ถือว่าลักษณะการเฮ็ดงานนี่ ดีครับช่วงล่างเนาะเพราะว่าบ่ค่อยฟรีเดะปกติดันส่ำนี้เขาเจ้าฟรี ฟึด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 พู้นเดะรถไถส้มน้อยน่ะคันเป็นรถไถส้มน้อยฟรีเลยเดะครับเนี่ย อันนี้น้ำนี่เขาเจ้าบ่ได้ย้านเลยลุย เป็นครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวสิมีอีกคันหนึ่งครับโตใหม่คันสีส้มเนาะของคูโบต้าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ EP ต่อไป นี่ก็เบิ่งเขาเจ้าดันนาน้ำครับ นี่ดันนาน้ำยาวๆนี่แหละ อันนี้